สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่สามสิบมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวพระราหูมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกันย์แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่สามสิบมีนาคมนั้นนะคะดาวพระราหูโคจรย้ายจากราศีพฤษภเข้าไปอยู่ในราศีเมษในชาวลัคนาราศีกันนะคะดาวพระราหูดวงนี้หมายถึงภพอริของท่านดาวพระราหูนะคะก็มีคุณสมบัติก็คือความลุ่มหลงมัวเมาหูเบาใจอ่อนก็คือในลักษณะที่ว่าบางครั้งจะเชื่ออะไรนะคะก็จะเชื่องมงายโดยขาดสติยั้งคิดนั่นเองบางท่านนะคะก็อาจจะ เชื่อบางท่านที่มาชักชวนไปทำอะไรบางอย่างแล้วบอกว่าจะส่งผลประโยชน์ให้กับท่านเป็นจำนวนมากนี่ไงฮะเราไปเชื่อเขาโดยที่เราไม่เอามาวิเคราะห์ให้ดีๆนะคะนี่ก็คือลักษณะของ การที่ดาวพระราหูเป็นดาวประจำเรือนของอรินั่นเองดังนั้น ชาวลัคนาราศีกันนะคะไม่ว่าจะอะไรเข้ามากระทบกับตัวท่านนะคะท่านจะต้องมีสติและก็ยั้งคิดอยู่ตลอดเวลาก็นำมาซึ่งดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ในช่วงของ ประมาณปลายปีหกสาม หกสี่จนถึงต้นปีหกห้าดาวพระราหูดวงนี้ค่ะอยู่ในภพสุภะของท่านและได้ตำแหน่งนิดนั้นช่วงระยะเวลานั้นที่ผ่านมาท่านนะคะจะโดนนะคะคนรอบข้างชักชวนท่านไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ร้ายและสุดท้ายนะคะ ก็ ผลตรงนั้นนะคะท่านได้รับไปเต็มๆบางท่านนะคะโดนชวนไปทำอะไรบางอย่างแล้วจะได้กำไรมากมายทำให้ท่านเสียเครดิตในตรงจุดนั้นไปเลยก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าชื่อเสียงเกียรติยศเครดิตของท่านนะคะถูกทำลายไปหมดเลยแต่หลังจากวันที่สามสิบมีนาคมนี้นะคะดาวพระราหูดวงนี้ค่ะก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะของท่านในเมื่ออริอริความลุ่มหลงมัวเมาต่างๆนะคะนำมาซึ่งอุปสรรคให้กับท่านใช่ไหมคะนำมาซึ่งปัญหากับท่านเมื่อดาวดวงนี้นะคะอยู่ในเรือนมรณะสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะจบไปหมดเลยท่านมีสติแล้วค่ะไม่ลุ่มหลงมัวเมาไม่ เชื่ออะไรใครง่ายๆแล้วหรือปัญหาตรงจุดนี้นะคะไม่ว่าที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์มีปัญหามากๆที่ผ่านมาประมาณหนึ่งปีนะคะเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะจบสิ้นไปค่ะ ดังนั้นนะคะในชาวลัคนาราศีกันนะคะ ดาวพระราหูหมายถึงอริของท่าน ท่านจะทำอะไรใครจะมาพูดอะไรกับท่านใครจะมาชักชวนท่านไปทำอะไรก็ตามขอให้มีสตินะคะ ช่วงแรกๆนะคะ อย่าหลงเชื่อให้คิดดูก่อนค่ะนะคะ เข้ามาชวนอย่าเพิ่งรับปากรับคำนะคะ บอกว่าขอคิดดูก่อน โดยการดึงสติกลับมาแล้วก็คิดด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดกับเราไหมนะคะ ขอฝากชาวลัคนาราศีกันตรงจุดนี้ด้วยนะคะ ช่วงประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมานั้นนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ บางท่านนะคะอาจจะเชื่อคนรอบข้างนะคะไปค้ำประกันไปเซ็นสัญญาให้เขานะคะ สุดท้ายท่านก็มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถ หรือเรื่องอสังหาริมทรัพย์ไปเซ็นค้ำให้เขา เพราะเขาบอกว่าโอเคเนี่ยเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็ไปหลงเชื่อเขานี่คือลักษณะของ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ดังนั้นค่ะจะต้องมีสตินะคะ ทุกขณะจิตต่อไปนี้นะคะ ใครจะมาชักชวนอะไรนะคะ ไม่เชื่อนะคะ จนกว่าท่านจะแน่ใจก่อนนะคะ ถึงลงมือลงไปนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวพระเสาร์อยู่ในภพปุตตะของท่าน ถ้าท่านใดนะคะ ดาวพระเสาร์นะคะ อยู่ในภพเรือนที่ดีก็จะส่งผลให้ท่านนะคะ มีธุรกิจใหม่เกิดขึ้น มีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้น และก็มีความมั่นคงนะคะ แต่จะต้องเหนื่อยจะต้องใช้ ความอดทนเป็นอย่างมากเลย ถ้าท่านมีตรงจุดนี้นะคะ หลังจากที่ดาวพระราหูย้ายแล้วนะคะ ขอให้พิจารณาให้ดีๆว่า ผลดีผลเสียเป็นอย่างไร ถ้าเป็นผลดีมากกว่าผลเสียนะคะ ท่านลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะดาว พระเสาร์ได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดีก็แสดงว่าโปรเจกต์ใหม่หรือธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั้นนะคะ มีความมั่นคงนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ หลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หกหก ค่ะ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งนี้นะคะ ท่านจะเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะคะ จะไม่เชื่อใครง่ายๆ เพราะว่าดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ก็จะโคจรมาเล็งรักท่าน ชีวิตของท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรนะคะ หลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งผลไปในทางที่ดี และก็ดาวมฤตยูดวงนี้ก็จะโคจรย้ายนะคะ เข้าไปอยู่ในภพสุภะของท่าน ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้ามีความคิดอะไรหรือมีใครเข้ามา แนะนำแนวทางอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ก็ขอให้สนใจนะคะ หรือเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ลองเอ่อเอาตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ดีที่สุดเลยนะคะ และในตรงภพมรณะนี้นะคะ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จนไปถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนั้น มีดาวพระเกตอยู่ร่วมราศีด้วยนะคะ แล้วก็มีดาวมฤตยู ดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้มา หก ปีกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยววันที่ เจ็ด กรกฎาคมเขาก็จะโคจรออกค่ะ ในเมื่อดาวพระเกตและดาวมฤตยูนะคะอยู่ในภพมรณะเช่นนี้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะไม่ค่อยเชื่อเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับท่านไม่ค่อยเชื่อเกี่ยวกับสิ่งงมงายต่างๆ เพราะว่า ท่านไม่มีความลุ่มหลงมัวเมาแล้วท่านมีสติขึ้นมาแล้วนะคะได้ในระดับหนึ่งดังนั้นนะคะตรงจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของท่านได้เลยไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับสังคมคนรอบข้างท่านไม่มีที่จะเชื่อใครได้ง่ายๆอีกต่อไปแล้วท่านมีสติแล้วนะคะตรงนี้เป็นจุดที่ดีเป็นจุดที่เริ่มต้นที่ดีของชาวลัคนาราศีกันมากๆเลยนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกันในวันที่สามสิบมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดาวพระราหูนะคะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะของท่าน ตลอดระยะเวลาประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะท่านเจอปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายเลยนะคะตรงจุดนั้นนะคะจะจบสิ้นแล้วนะคะปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้มีสตินะคะสำคัญที่ชาวลัคนาราศีกันต้องมีสติทุกขณะจิตนะคะแล้วท่านก็จะมีชีวิตอัน รุ่งโรจน์นะคะไม่โดนใครนะคะมาหลอกลวงท่านให้ไปทำในสิ่งที่เขาได้รับผลประโยชน์แต่ท่านจะต้องได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำนะคะแต่อย่างไรก็ตามการพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการนำเอาลัคนาราศีกันนะคะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ